ตอบคำถามวีซ่าเดือนกันยายน 64 คนไทยไปต่างประเทศ อันนี้เป็นการตอบคำถามจากในวิดีโอนี้นะครับ อัปเดตข่าววีซ่าเชงเก้น วันที่ 21 กันยายน 64 ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวีซ่าเชงเก้นที่จะเข้ายุโรปนะ ตอนนี้การขอวีซ่าเนี่ย ถ้าเป็นเยี่ยมเยียนนะ ได้เกือบหมดนะ ได้เกือบหมด ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อแม้เรื่องของวัคซีนก็ตามเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นเยี่ยมเยียนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ให้ ถึงแม้ว่าคุณสมบัติว่าต้องมีเหตุผลความจำเป็นเนี่ย เขาจะไม่ได้ระบุชัดเจน บางประเทศก็ระบุชัดเจน แต่บางประเทศก็ไม่ได้ชัดเจน แต่ส่วนใหญ่เขาก็ให้สามารถขอได้ แล้วก็มีหลายประเทศที่เคยไม่ได้ให้ขอนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาให้ขอแล้ว อย่างเช่นเบลเยียม หรือว่านอร์เวย์ ก็โอเค ก็เลยประมาณว่าเกือบหมดแล้วอะที่สามารถกลับมาขอวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ ส่วนของท่องเที่ยวกับเที่ยวเก๊ของเราเนี่ย ก็มาติดเรื่องของวัคซีนนั่นแหละ ว่าจะต้องฉีดให้ทั้งครบโดสด้วย แล้วก็เป็นวัคซีนที่เขายอมรับด้วย ฉะนั้นเราต้องเช็คชื่อนิดนึงว่าประเทศไหนยอมรับวัคซีนอะไร อันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ก่อนนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พยายามลองดูแล้วก็ทำวีซ่าเองไม่เป็นจริงๆนะครับ ติดขั้นตอนไหนต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ทั้งแบบเต็มเลยทั้งหมดเลย หรือว่าทำแค่บางอย่าง หรือถ้าต้องการสนับสนุนเราในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสามารถสมัครเป็นสมาชิกดูที่ปุ่มสมัครด้านใต้วิดีโอนะครับ จะเป็น member รายเดือนนะครับ เราก็มาที่เกี่ยวกับเรื่องชื่อของวัคซีนนะครับ อยู่ในนี้ก็คือเรามีมาอัปเดตอยู่แล้วประเทศไหนยอมรับวัคซีนอะไร ตรงนี้แอสตราเซเนกาไทยเห็นมีคนบอกว่าออสเตรียยุโรปก็ยอมรับแล้วก็คงต้องมาเพิ่มชื่อในนี้ แต่ยังหาฟันธงไม่เจอนะ แอสตราไทยก็มีอยู่ 3 ประเทศนี้นะครับ ฝรั่งเศส เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ซิโนแวคก็เนี่ยเยอะแยะเลย ออสเตรีย ไซปรัส ฟินแลนด์ กรีซ ไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ สเปน สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนซิโนฟาร์มก็ก๊อปซิโนแวคมาจบ ก็คืออันไหนซิโนแวคได้ซิโนฟาร์มก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงคำถามที่เพื่อนๆได้ถามมาในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดชื่อนิดนึงเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว อันนี้ไม่ใช่คำถาม เขาบอกว่าแปลกที่ว่าแอสตราของไทยป่านนี้ยังไม่ค่อยมีประเทศไหนที่ยอมรับเพิ่มเติม ทั้งที่ยอมรับซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม อย่างที่อ่านชื่อไปเมื่อกี้นี้ ประเทศที่ยอมรับแอสตราไทยก็ 3 ประเทศนะ มีคนบอกออสเตรียยุโรปได้เนี่ยก็เป็นแค่ 4 ใช่ไหม ส่วนซีโนแวคซีโนฟาร์มนี่ได้เยอะกว่าประมาณเกือบ 10 ประเทศเนี่ย เหตุผลที่เราคือก็ซีโนแวคซีโนฟาร์มก็ไม่ได้ผลิตในประเทศไทยไง <laughs> คนนี้ confirm เลยนะครับ กำลังจะบินไปฟินแลนด์ด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนตุลาคมนี้ ยังไม่ฉีดวัคซีนแต่ต้องตรวจโควิดแบบ PCR แสดงว่าฟินแลนด์ได้ไง ฟินแลนด์ขอแล้วผ่านไงช่วงนี้ คือฟินแลนด์นี่เขาจะใจดีเป็นช่วงๆนะครับ ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ขอก็ต้องรีบแล้วแหละ คนนี้กำลังรอผลวีซ่า Type D คือวีซ่าระยะยาวที่จะไปเยี่ยมแฟนที่ฝรั่งเศส ยื่นไป1อาทิตย์ค่ะ กำลังรอผลเอกสารขอเยอะมาก ถ้าผลอย่างไรจะมาแชร์ ก็ฝรั่งเศสเนี่ยอันนี้เราต้องขอเป็นช่วงนี้นะเราต้องขอเป็นวีซ่า Type D นะถึงแม้ว่าความเป็นจริงแล้วเราจะไประยะสั้นก็ตามวีซ่า Type D ก็จะต่างกับ Type C Type C คือเชงเก้น Type D คือระยะยาว เพราะว่าจะต้องไประบุวันเดินทางเนี่ยเกินกว่า3เดือนเขาถึงจะให้ถ้าน้อยกว่า3เดือนคือน้อยกว่า90วันเนี่ยเขาจะให้เชงเก้นมาเหมือนเดิมซึ่งมันยังไม่ได้ไงยกเว้นแต่ว่าเราฉีดวัคซีนอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ยอมรับแอสตราไทยนะตามรายชื่อที่บอกตอนแรกแต่เขาไม่ยอมรับซีโนแวคซีโนฟาร์มฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนตามที่เขาระบุเนี่ยคือเราก็จะเข้าด้วยเชงเก้นไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะต้องขอวีซ่าระยะยาว Type D ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนเลยด้วยซ้ำแต่ต้องระบุวันไปก็คือมากกว่า3เดือนนะครับก็ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดขัดหรือว่าทำไม่เป็นเรื่องของวีซ่า Type D ฝรั่งเศสก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ คนนี้ก็ฟันธงสเปนเข้าได้ค่ะซีโนแวคซีโนฟาร์มใช่มีชื่ออยู่ใน GoNoGuide /reopen แต่เข็ม2ต้องเว้น14วันหลังฉีดถึงจะเข้าได้ ย้ำนะครับก็ต้องเช็คว่าประเทศไหนเขายอมรับอะไรใช่ไหมแล้วก็ถ้าฉีดไข้ก็ต้องเป็นไข้ด้วยวัคซีนที่เขายอมรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะได้ เนี่ยคนเนี้ยที่บอกว่าผมโทรถามสถานทูตออสเตรียมาออสเตรียยุโรปนะครับว่าแอสตราไทยเข้าออสเตรียได้นะครับเขาพูดนะแต่ในสถานทูตไม่ได้มีตรงไหนบอกแต่ว่าเขาบอกว่าได้ไปเยอรมันถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วต้องตรวจโควิดอีกไหมคะ ไม่ต้องนะครับเขาก็จะคล้ายๆกันหมดยุโรปตอนนี้ก็คือเป็น option ให้เลือกถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิด คุณออฟคะถ้าเราไปเที่ยวฮังการีแล้วจะไปเยอรมันต้องทำยังไงบ้างมีข้อจำกัดต้องตรวจโควิดไหมซีโนแวคซีโนฟาร์ม2เข็มแล้วเดินผ่านช่องทางไหนได้บ้าง จากที่ออฟเข้าเยอรมันด้วยตัวเองเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ต่างประเทศเนี่ยเราผ่านพรมแดนมาเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่มีนะแต่หมายถึงว่าเราสวิตเซอร์แลนด์เข้าเยอรมันก็ไม่มีใครมาตรวจ จากเยอรมันเข้าฝรั่งเศส ก็ไม่มีใครมาตรวจ ฉะนั้นก็เลยคิดว่าตามพรมแดนเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจอยู่แล้วเขาจะตรวจก็คือสนามบินถ้าเราเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยเขาจะตรวจแต่ถ้าทางบกทางรถไฟทางรถยนต์เขาไม่ได้ตรวจ นะแต่ไม่ได้ฟันธงนะแต่เราเข้ามาแล้ว4รอบก็ไม่ได้เจอตรวจอะไรเลย กำลังจะยื่นเยี่ยมเยียนนอร์เวย์มีแอสตราไม่รู้ว่าได้ไหมคะ แอสตราก็คงเป็นแอสตราไทยใช่ไหมเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แต่ เยี่ยมเยียนนอร์เวย์ใช่ไหม ถ้าเยี่ยมแฟนหรือเยี่ยมครอบครัวที่ใกล้ชิดกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายคู่สมรสอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เกี่ยวกับวัคซีนก็ยื่นได้แต่ว่าถ้าเป็นวีซ่าคู่รักซึ่งเรามีออกคลิปไปผู้เชิญจะต้องไปขออนุญาตทางออนไลน์ก่อนคือทำ guarantee form เหมือนเดิมเหมือนปกติแล้วก็ขออนุญาตทางออนไลน์แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วเราค่อยมายื่นวีซ่านะครับตอนนี้นอร์เวย์ต้องทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสผ่านวีซ่าง่ายขึ้นนั่นแหละ สรุปว่านอร์เวย์เยี่ยมเยียนตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามที่เขาระบุก็จะต้องนอกจากเหมือนเดิมที่เคยทำแล้วก็ต้องขออนุมัติด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนซีโนแวคกับแอสตรา2เข็มแล้วจะไปอิตาลีได้ไหมช่วงนี้ ไม่ได้ อิตาลีเขาไม่เปิดเรื่องการท่องเที่ยวเลยตอนนี้ ก็มีแต่ว่าต้องเข้าประเทศอื่น เสร็จแล้วก็เข้าทางพรมแดน เขาไม่มีข้อยกเว้นเรื่องวัคซีนใดๆเลยนะอิตาลีนะ ไม่รู้ไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมเยียน ถ้าเกิดไปเยี่ยมเยียนเนี่ยก็ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ตามปกตินะ ถ้าเข็มแรกซีโนแวคเข็ม2แอสตราเข้าฝรั่งเศสได้ไหมคะซีโนแวคไม่ได้ คือฉีดไข้ก็ต้องเป็นไข้ที่เขาระบุไง ฝรั่งเศสยอมรับแอสตราไทยแต่ไม่ยอมรับซีโนแวคก็เลยไม่ได้ ไข้ต้องไข้ตามที่เขายอมรับด้วย แต่อย่างที่บอกครับฝรั่งเศสขอวีซ่าระยะยาว Type D ได้นะ ถ้าไปเยี่ยมแฟนนะ ไปเยี่ยมแม่ที่เยอรมัน ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนวีซ่าจะผ่านไหมคะ เยี่ยมเยียนขอได้ตามปกตินะครับที่ต้องฉีดวัคซีนก็คือคนจะขอท่องเที่ยว เยี่ยมเยียนขอได้ตามปกติของออฟนี่หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ที่จะไปเยี่ยมเยียนก็ถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมแฟนก็ไปเยี่ยมครอบครัวกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งมันอยู่ในเหตุผลความจำเป็นของเขาอยู่แล้วอะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเยี่ยมเยียนขอได้ตามปกติ ไปฝรั่งเศสไม่ต้องจอง ASQ ใช่ไหมคะ ฝรั่งเศสไม่ต้องครับ ตอนนี้ประเทศที่ต้องจอง ASQ ตอนขากลับเพื่อไปยื่นวีซ่าเนี่ย ก็จะมีสวีเดนกับอิตาลี นอกนั้นไม่ต้อง สวิตเซอร์แลนด์ยังเข้าได้อยู่ใช่ไหม ไม่มีปัญหาอะไร สวิตเซอร์แลนด์ก็เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว เข้าได้เฉพาะเยี่ยมเยียน ถ้าไปท่องเที่ยวจะต้องฉีดวัคซีน ซึ่งเขายอมรับทุกอย่างซีโนแวคซีโนฟาร์มแอสตราไทยได้หมด ฉีดไข้ก็ได้ ก็คือถ้าท่องเที่ยวต้องฉีดวัคซีน ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ได้เฉพาะเยี่ยมเยียน ขอวีซ่าอเมริกาค่ะ 29 ตุลาจะไปสัมภาษณ์ ทำไมได้สัมภาษณ์เร็วจังอะตอนนี้สัมภาษณ์อเมริกาเขานู่นอะไปถึงปีหน้านู่นเลย ฉีดวัคซีนไข้กังวลใจตอนสัมภาษณ์ขอเยี่ยมเยียนรู้จักกันมา2 ปีทางเว็บออนไลน์นี่รู้จักกันมาตอนก่อนโควิดนิดนึงนี่ เคยเจอกันครั้งหนึ่งแต่เป็นช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนกันเลย ก็น่าเห็นใจมากครับสำหรับทีมอเมริกา เพราะว่านะรายใหม่จะไปขอก็รอนู่นน่ะ ปีหน้าใช่ไหมหรือใครจะรอคิวหลุดก็คงยากมากๆอ่ะ ส่วนใหญ่ทีมอเมริกาก็จะไปเจอกันประเทศที่3แทน อย่างเช่นดูไบหรือว่าแอลเบเนีย หรือว่าอเมริกาใต้หลายประเทศอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไปเจอประเทศที่3มากกว่า เวลาปกติขอเยี่ยมเยียนอเมริกาก็ผ่านยากมากอยู่แล้วนะ อันนี้คำถามเดียวกับเมื่อกี้เลย การเข้าฝรั่งเศสหากฉีดซีโนแวค2เข็ม boost แล้วก็เข็ม3 boost แอสตราไทยเข้าได้หรือไม่คะ ไม่ได้ ก็คือเขาไม่ยอมรับซีโนแวคต้องไปเช็คใน gonoguide.com/reopen ของเรา แต่เขายอมรับแอสตราไทยอย่างที่บอกครับจะไขว้ยังไงก็แล้วแต่ทุกอันที่ไขว้ก็จะต้องเป็นวัคซีนที่เขายอมรับ แต่อย่างที่บอกครับฝรั่งเศสก็ขอเป็นวีซ่าระยะยาว Type D ได้ ประเทศตุรกียอมรับซีโนแวคไหมคะ อันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ว่าตรวจโควิดก่อนเข้าก็ได้ อยากถามว่าเดนมาร์กเปิดประเทศหรือยังคะ โอ้ สักพักหนึ่งแล้วครับ ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ คือเยี่ยมแฟนเยี่ยมครอบครัวได้ แต่ว่าอาจจะผ่านยากขึ้น ถามซ้ำอีกถ้าเป็นหลานจะได้ไหมคะ คืออันนี้ต้องแล้วแต่ว่าเรามีหลักฐานพิสูจน์ไหม หลักฐานราชการอะไรอย่างเงี้ยมีพิสูจน์ไหม ก็ต้องลองครับ มีอย่างเดียวต้องเสี่ยงดวง แต่ถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิด สามีภรรยา ลูก พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย โอเค อันเนี้ยใกล้ชิดแน่ ฉีดซีโนแวคครบ 2 เข็ม มีวีซ่าเชงเก้น 5 ปี กำลังวางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวปลายเดือนตุลาคม หวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ถ้าฉีดซีโนแวคแล้วไปเที่ยวก็ คืออันนี้เขาไม่ได้ถามนะ <laughs> แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องหาประเทศที่เขายอมรับซีโนแวคแล้วไปลงที่นั่นใช่ไหม ไม่รู้ประเทศที่เราหมายตาไว้เขายอมรับซีโนแวคหรือเปล่า ก็ต้องไปลงประเทศที่ยอมรับซีโนแวคแทน อันนี้คำถามสุดท้าย อิตาลีล่ะคะ ถามสั้นๆ แต่ดูตรงคอมเมนต์แล้วไปเยี่ยมแฟนแน่นอน ไปเยี่ยมแฟนขอวีซ่าเยี่ยมเยียนได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับวัคซีน แต่ว่าถ้าไปท่องเที่ยวอ่ะ เขาไม่ให้ ตอนนี้อิตาลีปิดเรื่องท่องเที่ยวอยู่ แต่ถ้าเกิดใครอยากเที่ยวจริงๆ ต้องไปเข้าประเทศข้างเคียง แล้วก็เข้าทางชายแดนแทน คือทวนอีกทีนึง อิตาลีถ้าเยี่ยมเยียนขอได้ปกติ แต่ถ้าท่องเที่ยวบินตรงจากไทยเขาไม่ให้ คือเขาไม่ให้ขอเลยแหละ ท่องเที่ยวอ่ะ เราก็ต้องขอท่องเที่ยวประเทศอื่น แล้วก็ถ้าเราเดินทางจากประเทศในยุโรปด้วยกัน เขาก็จะให้เข้า แต่ว่าต้องเช็คว่าต้องตรวจโควิดก่อนเข้าหรือเปล่า คืออันนี้เราก็อ่านแต่คอมเมนต์หลักนะ เท่าที่ดูคอมเมนต์ย่อยแล้วดูเหมือนกับว่าหลายๆคนที่ได้ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ย จะยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ย เริ่มอยากจะออกนอกประเทศกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าเราฉีดอะไรมาเนี่ย เราก็ต้องไปดูแต่ละประเทศที่ถ้ากรณีท่องเที่ยวนะ แต่ละประเทศที่ว่าเขายอมรับวัคซีนอะไรกันบ้างอ่ะ หรือถ้าเกิดฉีดไข้ก็ต้องเป็นไข้ยี่ห้อที่เขายอมรับด้วย มันถึงจะได้ ไม่ใช่ฉีดแล้วเข้าประเทศไหนก็ได้นะ ช่วงนี้ยังคงมีข้อจำกัดอยู่ ก็ต้องเช็คดูก่อนนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ติดขัดเรื่องวีซ่านะครับ ทำเองแล้วไม่เป็นจริงๆนะครับ ก็ติดต่อ GoNoGuide ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ